สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันใน section ที่เป็นการสร้างตัว Excel นะครับด้วยตัว Python นั่นเอง ซึ่งตัว Excel ตัวนี้เราจะใช้ library ที่ชื่อว่า XLWings นะครับเพื่อทำการสร้างตัว Excel ไฟล์แล้วก็ทำการ add ข้อมูลต่างๆ นานาลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ไล่สอนตั้งแต่ดึงข้อมูลเออสร้างข้อมูลด้วย pandas dataframe ก่อน แล้วก็เอาข้อมูลนี้ใส่ลงไปในไฟล์ Excel นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นการดึงข้อมูลจากอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการดึงข้อมูลจาก เอ พี ไอ เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตัว Excel ไฟล์ตัวนี้ด้วย แล้วก็รวมไปถึงการสร้างกราฟ แล้วก็ใส่เข้าไปในไฟล์ Excel ตัวนี้ พร้อมกับเซฟแล้วก็นำไปใช้งานต่อได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัว XLWings เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราจะไม่ใช้สามารถใช้ colab ในการรันไฟล์ได้นะครับ เพราะว่าตัว colab เนี่ยเวลามันสร้างไฟล์ Excel ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีที่เก็บนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว Jupyter Notebook นะครับในการสร้างตัวไฟล์ Excel ตัวนี้นะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยสร้างตัว Jupyter Notebook ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยสร้างเป็นไฟล์พวกนี้ขึ้นมานะครับ โอเค อ่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็อย่าลืม pip install นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ pip install แบบนี้นะครับ เราจะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงไว้ในเครื่องนะครับ ในระดับเริ่มต้นเนี่ยเราใช้ประมาณนี้กำลังดี ผมก็จะกด run เนาะ มันจะค่อยๆ run ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเราก็ import library ที่สำคัญนะครับ ก็คือตัว xlwings ให้อยู่ในชื่อว่า xw นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวการใช้ path นะครับ ตัว path เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะยังไม่ใช้ตอนนี้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปใช้ตอนเราอ่านไฟล์ตอนหลังนะครับ ต่อมาก็คือตัว date time นะครับ เผื่อเรามีข้อมูลแบบ time series เราจะใช้ date time ในการจัดการนะครับ ต่อมาก็คือตัว yfinance ครับ อันนี้เป็นตัว เอ พี ไอ ที่เราจะไปเชื่อมต่อเพื่อดึงข้อมูลข้อมูลหุ้นมานะครับ เดี๋ยวตัวอย่างข้อมูลในการดึง เอ พี ไอ ผมจะใช้เป็นข้อมูลหุ้นแล้วกัน เพราะมันเป็นทั้ง time series ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างยาวด้วย แล้วก็สุดท้าย library ที่สำคัญก็คือตัว pandas นะครับเป็นข้อมูลที่เรา เออเป็น library ที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มรันไปนะครับ ตัวต่อมาจะเป็นการสร้าง workbook นะครับ ผมจะใช้ตัวแปรที่ชื่อว่า wb เท่ากับ xw.book นะครับเวลาเรากด run เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไป generate ไฟล์ Excel ขึ้นมา เห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายไฟล์ Excel เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแล้ว เป็นไฟล์ตัวนี้ ซึ่งไฟล์นี้มันจะตั้งชื่อเป็น default มาเลยนะครับว่า book หนึ่ง ตาม ตัวแปรทางด้านบนที่ผมกำลัง วงๆอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น book หนึ่ง หน้าตาก็จะเป็นไฟล์ Excel ปกติเลยนะครับ ต่อมาคราวนี้เราจะ ไปสร้างตัวแปรที่เป็นข้อมูล Python กันก่อนนะครับ อันนี้ผมให้เป็นข้อมูล ของประเทศนะครับ ยกตัวอย่างเราเป็น country นะครับ เบลเยียม อ่า อินเดีย นะครับ แล้วก็ตัวบราซิลนะครับ ก็ capital ครับ บรัสเซล นิวเดลี แล้วก็บราซิเลีย นะครับ แล้วก็ population อันนี้เป็นตัวเลขสุ่มๆ สมมุติสมมุติขึ้นมานะครับ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ อ่ะ โอเค เราจะสร้าง data แล้ว ตัวเอ่อเราสร้าง ข้อมูลแล้วครับ แล้วก็ให้ไปเก็บอยู่ที่ตัวแปรที่ชื่อ data เนอะ เราเรียกออกมา data มันก็จะเป็น ช่องแรกก็จะเป็น country นะก็จะมีเบลเยียม มีอินเดีย บราซิลนะครับ capital แล้วก็ population นะครับ ต่อมาเราจะทำให้ data ตัวนี้ที่มันเป็นตัว dictionary อยู่นะครับ ให้มันไปอยู่ในรูปของ data frame แล้วก็ใส่ในชื่อตัวแปรของ df นะครับ พอเรารันเสร็จปุ๊บ คราวนี้ข้อมูลของเราเนี่ยจะอยู่ใน ตัวแปร เอ้ย อยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า df นะครับ แล้วข้อมูลเนี่ยจะเป็น data frame เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีคอลัมน์ที่ชื่อว่า country คอลัมน์ที่ชื่อว่า capital แล้วก็คอลัมน์ที่ชื่อว่า population นะครับ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการเอาข้อมูลเหล่านี้เข้าไปใส่ในตัว Excel ไฟล์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องกำหนดชีตมาก่อนนะครับ ก็คือ sheet เท่ากับ workbook แล้วก็เป็น sheet อีกทีนึงอันนี้จะเป็น sheet เติม s นะครับ คราวนี้เราจะเห็นว่าไฟล์ Excel เราเนี่ยมันจะมีชีตว่าชีตหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เราจะต้องเจาะจงว่าเราจะเอาข้อมูลเนี่ยเข้าไปยัดในชีตไหนนะครับ อันนี้ผมจะยัดข้อมูลในชีตหนึ่งนะเพราะว่าเรามีแค่ชีตเดียว เดี๋ยวต่อไปเราจะสอนเพิ่มชีตด้วยนะครับนะ โอเค เราก็ให้ชื่อไอตัวแปรชีตหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ในชื่อว่าชีตก่อนนะครับเราก็ใส่ชีตไป ต่อไปจะเป็นการ add ข้อมูลนะครับ เข้าไปใน ตัว Excel ตัวนี้เนาะก็เป็น sheet range เริ่มต้นเลยเนี่ยผมจะให้ใส่ในชื่อที่เป็นตัวแปร เอ่อชื่อชื่อที่เป็นบล็อกของ เอ หนึ่ง นะครับ ก็คือ column A row หนึ่ง นะครับ แล้วก็ dot value นะครับ เท่ากับ df พอเรากด run เสร็จปุ๊บ ข้อมูลจะถูกใส่เข้าไปอยู่ในไฟล์ Excel เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะครับ ผมขยับ จอนิดนึงจะได้เห็นทางด้านซ้ายชัดๆ โอเค นะครับ ตอนนี้ข้อมูลจะถูกใส่เข้าไปแล้วนะครับ ถัดมาหลังจากที่เราทำการสร้างไฟล์ แล้วก็เอาข้อมูล add เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจำเป็นที่จะต้องตั้งชื่อไฟล์ แล้วก็ทำการ save มันซะนะครับ อันนี้ผมให้ตั้งชื่อว่าเป็น basic df แล้วกัน เพราะว่า basic data frame ผมเคยสร้างไปแล้วนะผมให้ชื่อว่า basic df นะครับ เดี๋ยวผมจะกด save เดี๋ยวผมยังไม่ปิด เดี๋ยวเอาบรรทัดปิดมาไว้ข้างล่าง ผมจะกดทำการ save ตอนแรกชื่อไฟล์เนี่ยยังเป็น book หนึ่งอยู่เนาะ พอผมกด run save ปุ๊บ ไฟล์มันจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น basic df แล้วมันก็ทำการ save เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราสามารถทำการ close มันได้ พอเรา close ปุ๊บ ไฟล์ก็จะถูกปิดลงไป อ่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปคลิกที่ตัว Excel เลยด้วยซ้ำนะครับ เราสามารถทำการ close แล้วก็ open ผ่านตัว Python ตัวนี้ได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวก ถัดมาจะเป็นการเรียกไฟล์กลับขึ้นมานะครับ อันนี้เราจำเป็นที่ต้องใช้ path ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยบอกไว้แล้วว่า เราจำเป็นที่ต้อง from path lib import path เอาไว้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นการเลือก path เนอะให้ใช้ file name เท่ากับ path เราก็ตามด้วยชื่อไฟล์เมื่อสักครู่นะครับ ตัว Excel เนี่ยสกุลไฟล์มันจะเป็น .xlsx นะครับจำไว้ให้ดี สกุลไฟล์จะเป็น .xlsx นะครับ ดังนั้นเวลาเราใส่ชื่อไฟล์เราจำเป็นต้องใส่นามสกุลเขาไว้ด้วยนะครับ แล้วกด run ปึ๊บ path เนี่ยมันจะถูกเก็บ save เข้าไปอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า file name ต่อมาเราก็จะเป็นทำการเรียกตัว file name เมื่อสักครู่ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับให้เข้าไปอยู่ในตัวแปร wb เหมือนเดิมนะครับแล้วกดชึบ run อ่ะไฟล์ก็จะถูกเปิดกลับขึ้นมาแล้วนะครับโอเค เท่านี้เราก็จะสามารถสร้างตัว Excel ไฟล์แล้วก็ทำการ add ข้อมูลเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวใน section ต่อไปเนี่ยจะเป็นการทำการเปลี่ยนข้อมูลทำการลบข้อมูลนะครับ รวมถึงการที่เราอัปเดตข้อมูลด้านในด้วยนะครับ